สายตึงนะครับสายตึงนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับจะได้ไม่ได้นะฮะ น่าจะเป็นปลาไหลนะ ลุ้นครับลุ้นครับ ครับวันนี้เรามาดูปลากันนะครับทงเอาไว้นะฮะตั้งแต่ตอนเย็นนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าฝนตกด้วยนะครับ นี่มากับเชฟเต้ยนะครับ วันนี้มีเบ็ดทั้งหมดประมาณ
สาม
สามพันกว่าตานะ สามพันกว่าตานี่ดูกันทั้งคืนนะฮะวันนี้กะว่าได้สักตัวก็ภูมิใจแล้ว สถานที่ก็ตอนนี้ก็บ้านเราก็ฝนตกทุกวันนะครับที่นี่นะฮะ นครศรีธรรมราชนะครับตกทุกวัน
น้ำคนใต้มันอยู่เยอะโอ้ย
น้ำเยอะแยะนะฮะ มาดูกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะฮะ นี่นะครับสภาพ น้ำนะครับ น้ำล้นคลองเลยนะครับนี่เป็นคลองนะครับ คลองทานรินนะฮะ มาดูกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะฮะ
เอาเลยอยู่ตรงนู้น
อ๋อเลยแล้วนะฮะจำที่ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าสามพันกว่าตานะครับ วันนี้ก็ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอเมืองนะครับตำบลโพธิ์เสด็จนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตาแรกนะครับ ตาแรก เหมงนะครับเหมงตาแรกนะครับเหยื่อหมดเลยนะครับเอาเอาเอาเหยื่อมาไหม
เอามา
โอเค เสียบเหยื่อก่อนนะครับ
ตั้งแต่เจอปลาเล็กตอด
ไหลก็น่าจะได้นะครับผมว่านะฮะ นี่ก็กลัวเหมือนกันนะครับกลัว กลัวปลิงนะครับแล้วก็ทากนะครับทากนี่อยู่เยอะแยะนะครับแถวนี้นะฮะ นี่ก็เป็นเหยื่อของเรานะครับไส้เดือนนะครับ แล้วก็ช่วง ฝนตกนะครับน้ำมาเยอะนะครับก็หาปลากันกินนะครับ นี่ก็ตกมาหลายวันแล้วนะครับ กลัวทากนะครับทากมีแน่นอนนะ
นี่เจอตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น
ทากเหรอ
มันใช่ทากหรือเปล่าแต่มันเป็นเหมือนปิงแต่มันตัวเล็ก
ทากกันเนี่ย
แต่ปกติทากคนจะอย่างนี้
อ่า
แต่มันมันมันเหมือนปิงนะน่าจะเป็นลูกปิง
อืม ตาแรกผ่านไปครับ ตาที่สองครับตาที่สองก็คงจะอดนะครับเพราะว่าไม่มีวี่แววเลยนะฮะ
สายตึงเลย
อืม
เอา
เหยื่อเกลี้ยงอีกแล้วนะฮะ
ปลากัด มันไหนปลากัด สวยมากเลย
ปลากัดเหรอ
ปลากัดหรือปลาหมัด
มีปลากัดด้วยนะครับปลากัดนะ
ใช่ไหม
นะ ใช่นั่นเลยปลากัด
อย่างสวยเลย
นี่นะครับดูไปครับเห็นไหมครับ นี่นะปลากัด สวยเลยนะครับตัวนี้นะ
หางใบปู
อืม ตาที่สามครับ สายไม่ค่อยตึงนะครับไม่ตึงนี่อดแน่นอนนะ
เอาถึง
ตึงเหรอ ตึงจัดเลย สายตึงนะครับสายตึงนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับจะได้ไม่ได้นะฮะ
โอ้โห
น่าจะเป็นปลาไหลนะ ลุ้นครับลุ้นครับ หมวกเปียกนะ
โอ้
ติดไหม
ไม่
ไม่ไม่ติดเหรอ
กอหญ้าด้วย
อืม เหม็งนะครับเหม็งครับ ตาที่สามนะครับสายตึงนะครับแต่ว่าไปติดอยู่ที่มันพาไปติดที่กอหญ้านะครับ เดินไปพลางดูทากไปพลางนะ มาดูกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะฮะ นี่ตานี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันได้ไม่ได้
ตึงตึงตึง
ดึงเหรอ
ตึงตึง
เดี๋ยวมาดูกันลุ้นกันนะครับได้ไม่ได้นะฮะ น่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับ สายดึงโอ้
อู้ อู้ดิ้นดิ้น
ดิ้นเหรอ
ดิ้นดิ้นอู้
อู้ ไหนวะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> โอ้
โอ้โหหลุดไปแล้วนะ โอ้โห ตัวใหญ่เสียด้วยนะครับไปเสียแล้วนะโอ้โห ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ
เอาอยู่
อยู่เหรอ
อยู่
โอ้ถ้ามันกินแล้วมันหลุดยากอะ
ก็ไปเสียแล้ว
ยังอยู่นะครับยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูกันนะครับตัวใหญ่แค่ไหนนะฮะ โอ้มาแล้วโอ้โห โอ้ตัวโตแขนเลยนะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารฮะโอ้โหครับ นี่ตัวแรกนะวันนี้นะครับประเดิมไปแล้วตัวสองโลนะ
นึกว่าจะไม่อยู่
ลูกมันมากินนะครับแม่มันไม่รู้ไปไหน มาทิ้งลูกไว้นะฮะได้มาแล้วตัวแรกครับแสดงว่ามีตัวแม่มันอยู่นะครับ มาลุ้นอีกตานะฮะตานี้นะครับ
โอ้ย่อนเอา ย่อนแต่ติด
ไหนอะ
ตาย ตายเลย
ตายเลยเหรอ
เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่
โอ้โห
อืม
ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะ โอ้โห
อืม
นี่ ปลายคาเบ็ดเลยนะครับนี่นะโอ้โหตัวขนาดนี้หมดเลยนะปลาช่อน โอ้โหไปไหนหมดเนี่ย
สองแต้มนะครับสองโล
โอ้โห ได้ไปสองตัวแล้วครับ ตัวละสองโล พ่อแม่มันไปไหนกันหมดนะฮะ <laughs> ทิ้งลูกไว้กินเบ็ด นะครับแต่ดูกันต่อครับ
สาธุขอให้เป็นแม่ด้วย
อ๋อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกตาหนึ่งนะครับนี่ลูกโคลกนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับแม่ แม่คงจะอยู่แถวนี้นะครับ มาลุ้นกันอีกตาครับผม
โอ้ตุ้งตุ้งตุ้งโอ้ดิ้นดิ้นดิ้น
ดิ้นดิ้นดิ้นครับดิ้นครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลูกปลาอะไรนะฮะเดี๋ยวดูลุ้นกันนะครับ
ดิ้นดิ้นดิ้น
ดูได้ตัวสองโลหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันลุ้นกัน
อืม
ดิ้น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 
ดิ้นแต่แม่
ลุ้นกันครับ นี่ฝั่งนู้น นี่ใส่
ฟังซ้ายตกใจ เราตกใจไหม
มาแล้วโอ้โห
โอ้ ไซส์สองโลอีกแล้วครับท่าน
ช่อนกับช่อนอีกแล้วครับช่อน
แต้มที่สาม
ครับตอนนี้สามตัวแล้วนะครับ
โอ้ เกือบหลุด
ตัวนี้ใหญ่สุดนะครับโอ้ยได้อีกตัวแล้วครับสามตัวแล้วครับสามแต้มแล้วนะฮะ ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับตัวโลทั้งนั้นเลยนะฮะ รุ่นอีกตานะครับ ร้านนี้ก็สายตึงเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ตึงขนาดไหนนะฮะ อ่า ตึงไหม ตึงนะครับ
ไม่แน่อาจจะเป็นสภาพน้ำ
ยุงเยอะเหลือเกิน
ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน
ได้ไหม อยู่ไหม
ปลาไหล
ปลาไหลนะ ปลาไหลนะครับปลาไหลปลาไหลนี่เอายากหน่อยนะครับปลาลงรูนะฮะ โอ้โหยุงผมกัดเหลือเกิน ได้มาแล้วครับปลาไหลนะปลาไหล นี่โอ้ย โอ้โหมาเลยได้มาแล้วหนึ่งตัว ครับ
เกือบหลุด
เกือบหลุดนะฮะ
เออ
อืม
เกาะอยู่ตรงปากพอดี
นี่นะครับโอเค
แต้มที่สี่
ตัวที่สี่